น้องๆนักศึกษามักจะถามอาตมาภาพเสมอว่าถ้าอยากเก่งอยากฉลาด อยากเป็นนักปราชญ์ต้องทำอย่างไรพระพุทธองค์ทรงเคยตอบเอาไว้ว่าต้องปฏิบัติตามหลักหัวใจนักปราชญ์คือสุจิปุลิฟังคิดถามเขียนถ้าเราอยากเป็นนักพูดที่ดีต้องฟังมาไม่น้อยกว่า100 ชั่วโมงจิก็คือต้องรู้จักจินตนาการหรือคิดให้มากอย่าไปกลัวคาถาที่ว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ปุก็คือปุจฉาสิ่งใดที่ค้างคาอยู่ในใจอย่าเก็บไว้คนเดียวต้องลุกขึ้นมาถามว่าสิ่งนี้คืออะไรเกิดจากสาเหตุใด แล้วก็ลิก็คือลิขิตนั่นเองสิ่งใดก็ตามที่เป็นสาระสำคัญถ้าเราจำไม่หมดต้องจดไว้ดูเป็นครูสอน ใครถือหลักสุจิปุลิฟังคิดถามเขียนคนนั้นเป็นนักปราชญ์แน่นอน
โมโซ คิดอย่างพอเพียง คิดอย่างยั่งยืน